เศรษฐกิจไทยเริ่มมีสัญญาณสดใสครับหลังสภาพัฒน์ปรับประมาณการ GDP ที่เพิ่มขึ้นส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับข่าวดีสำหรับเศรษฐกิจไทยและนักลงทุนครับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสศช.หรือที่เรียกกันว่าสภาพัฒน์ครับได้ปรับประมาณการผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ของไทยในปี 2568 นี้ขึ้นสู่ระดับ 2% ครับจากค่ากลางเดิมที่ประมาณ 1.8% การปรับเพิ่มครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ GDP ในไตรมาส 2 ของปีนี้ขยายตัวได้ถึง 2.8% ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ 2.5 ถึง 2.7% ครับแม้จะชะลอตัวลงเล็กน้อยจากไตรมาสแรกแต่ตัวเลขที่ออกมาดีกว่าคาดนี้ตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจไทยที่กำลังฟื้นตัวนั่นเองการปรับประมาณการ GDP ที่ดีขึ้นนี้ได้รับแรงหนุนจากปริมาณการค้าโลกที่เพิ่มขึ้นและเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าที่ยังคงขยายตัวได้ดีครับส่งผลให้มูลค่าการส่งออกของไทยคาดว่าจะขยายตัวได้ถึง 5.5% นอกจากนี้การลงทุนภาคเอกชนที่มีแนวโน้มฟื้นตัวและการบริโภคของภาคเอกชนเองก็มีแนวโน้มที่จะขยายตัวขึ้นในระยะถัดไปครับสำหรับประเด็นเรื่องมาตรการภาษีตอบโต้จากสหรัฐอเมริกาที่มีต่อประเทศไทยนั้นได้มีความชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วซึ่งก็ช่วยลดข้อกังวลของตลาดลงได้อย่างมากด้วยแม้ประเทศไทยเองยังคงต้องการปรับกฎระเบียบต่างๆเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแต่การที่อัตราภาษีของไทยใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆในอาเซียนสะท้อนถึงพื้นฐานที่แข็งแกร่งและไม่ถูกโดดเดี่ยวครับสถานการณ์นี้ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกที่ช่วยลดความไม่แน่นอนและเปิดโอกาสให้ธุรกิจไทยสามารถวางแผนได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ก็มองว่าภาพรวมของตลาดหุ้นไทยมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวไซด์เวย์หรือพักตัวในกรอบ 1,250 ถึง 1,275 จุดแต่อย่างไรก็ตามนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลแต่เป็นจังหวะทองคำสำหรับกลยุทธ์ SelectiveBuy หรือการเลือกซื้อหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาส 2 นี้ที่ออกมาดีกว่าคาดการณ์อย่างมีนัยสำคัญด้วยการที่มีกำไรรวมแล้ว 300,000 กว่าล้านบาทเติบโตถึง 35% เมื่อเทียบกับปีก่อนส่วนธีมการลงทุนก็น่าสนใจครับหุ้นกลุ่ม EarningsPlay คาดการณ์ว่าผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังของปี 68 จะเติบโตดีต่อเนื่องจากปัจจัยฤดูกาลและปัจจัยบวกเฉพาะตัวอย่างเช่น Advance BCPG Gulf SCC ติดล้อส่วนหุ้นที่มีปันผลคุณภาพดีเน้นหุ้นที่อยู่ในเซ็ต100ที่มีเซ็ต ESG Rating A ขึ้นไปเพื่อสร้างกระแสเงินสดในพอร์ตการลงทุนคาดการอัตราเงินปันผลระหว่างกาลเกิน 2% แนะนำ Advance BBL PTT สิริและ TTB ครับสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้หุ้นกลุ่ม Laggard Play นะครับหุ้นเซ็ต50ที่ราคาปรับขึ้นน้อยกว่าเซ็ตแต่มี valuation ที่น่าสนใจและพื้นฐานดีกำไรเติบโต ฐานะการเงินแข็งแกร่ง ESG Rating A และ Triple A นะครับแนะนำ BDMS CPO MINT PTT WHA ขณะที่หุ้นเก็งกำไรในเซ็ต50ที่ทางเทคนิคยังคงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแนะนำ BCP CBG GULF MTC นอกจากนี้ยังมีหุ้นที่ได้อานิสงส์จากดอกเบี้ยขาลงและ GDP ไตรมาส 2 ดีกว่าคาดในกลุ่มอสังหานะครับจะมี AP สิริกลุ่มค้าปลีกมี CPO Home Pro และ Global ครับสรุปแล้วด้วยเศรษฐกิจไทยที่แสดงสัญญาณถึงการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งนี้เกินคาดครับการปรับเพิ่มประมาณการ GDP และปัจจัยบวกอื่นๆทั้งจากภายในและภายนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายงบประมาณภาครัฐที่ผ่านความเห็นชอบรวมถึงผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่โดดเด่นทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่าตลาดหุ้นไทยยังคงมีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างยิ่งครับ